สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ <laughs> ก็พอดีมารอบสองนะครับ วันนี้มีเหรียญเข้ามานิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะครับ อ่า สี่ห้ารายการนะครับ เดี๋ยวมารีวิวแล้วก็ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ แล้วก็ใครสนใจก็ สั่งซื้อได้นะครับ แต่ก็รายการมันมี รายการละเหรียญอะไรแบบนี้นะครับ ก็ <laughs> อย่าอย่าอย่าเพิ่งแบบ ใจร้อนนะครับ คือแบบถ้าไม่ทันก็คือต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันมันของมันมีน้อยนะครับ ก็ร้านเล็กๆนะครับ ร้านเล็กๆนะครับ ก็เดี๋ยวรอเผื่ออนาคตจะเป็นร้านใหญ่นะครับ ก็ฝากติดตามไว้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ติดต่อทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี สลานลมแปดแปดแปด นะครับ อันนี้ก่อนหน้านี้ สิบ บาทปี สามหนึ่ง นะครับ ก็ขายไปแล้วนะครับ มีมาเหรียญหนึ่งนานๆมาทีนะครับ ปี สามหนึ่ง พอมีคนปิดไปท่านหนึ่งก็มีท่านที่สอง ท่านที่สาม ทักกันมานะครับ ว่าปี สามหนึ่ง เหรียญสิบ ยังมีอีกไหมนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ มีเหรียญเดียวนะครับ เดี๋ยวผมพยายามหามาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มรายการแรกกันก่อน มีเหรียญตกค้างอยู่นะครับ <coughs> เหรียญ <coughs> เป็นเหรียญนิกเกิล ยี่สิบ บาทนะครับ วาระนี้นะครับ ห้าสิบ ปีสันติภาพนะครับ เหรียญนิกเกิล ยี่สิบ บาทนะครับ อันนี้ผมขายเหรียญละ สามสิบ นะครับ ก็ใครยังไม่มีก็สอบถามได้นะครับ หรือว่าจะจะซื้อหมดเลยก็ได้นะครับ เหรียญละ สามสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวเช็คให้นะครับว่า <coughs> มีอยู่ประมาณกี่เหรียญนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสองพระองค์นะครับ แล้วก็ สองพระองค์ก็คือรัชกาลที่แปด แล้วก็รัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ห้าสิบ ปีสันติภาพนะครับ ปีพศ สองห้า สองห้าสามแปดนะครับ นี่นะครับ ก็มีอยู่หลายสิบเหรียญนะครับ ผมก็ไม่ได้นับนะครับ เหรียญละสามสิบนะครับ นี่นะครับ อ่าอ่ะเหรียญนี้แล้วกันนะครับ <coughs> อันนี้ชุดนี้ขายสองร้อยนะครับ สองร้อยส่งห้าสิบนะครับ ทุกรายการมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับ เหรียญคะวาระนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นวาระธรรมดานะครับ มีสมเด็จย่าเหรียญหนึ่งบาท เหรียญสองบาท วาระนี้หนึ่งบาทนะครับหนึ่งบาท อันนี้เหรียญสองบาทศิริราชนะครับ แล้วก็มีเหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับ มีขาแว่นนะครับหนึ่งเหรียญ แล้วก็มีเหรียญตัวติดสองเหรียญนะครับ หนึ่งบาทสามรอบนะครับ ตัวติดนะครับ นี่นะครับหนึ่งบาทสามรอบนะครับ ทั้งหมด อ่าหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับแปดเหรียญนะครับแปดเหรียญตามนี้นะครับ อ่าแปดเหรียญสองร้อยนะครับ ค่าส่งห้าสิบ เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้เลยได้เห็นรายการนะครับ แล้วก็มี มีเหรียญ ห้าสิบสตางค์นะครับ ปีสามสี่ ห้าเหรียญนะครับ อ่า เหรียญละเจ็ดสิบบาทนะครับเจ็ดห้าสามห้านะครับสามร้อยห้าสิบเดี๋ยวให้ดูสภาพทีละเหรียญนะครับ นี่นะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ อันนี้หนึ่ง อ่าสองอันนี้ด้านหน้าก่อนนะครับ ตามสภาพเลยนะครับ ปีสามสี่นะครับ สอง อ่า เหรียญที่สาม สามนะครับ เหรียญที่สี่นะครับ แล้วก็เหรียญที่ห้าเหรียญที่ห้านี่จะสวยสุดนะครับ เหรียญที่ห้านะครับ นี่นะครับห้าเหรียญนะครับก็ เฉลี่ยเหรียญละเจ็ดสิบบาทนะครับ เจ็ดห้าสามห้าห้าเหรียญ สามร้อยห้าสิบนะครับ อ่าแล้วก็มีตัวติดมาอีกหนึ่งรายการนะครับ สิบบาทตัวติดนะครับ มีพระพิฆเนศหนึ่งเหรียญ นะครับ แบบนี้นะครับ มีกรมบัญชีกลางหนึ่งเหรียญนะครับ นี่นะครับนกวายุพักหนึ่งเหรียญ มีพระพี่นางหนึ่งเหรียญนะครับแปดสิบพรรษา นะครับ แล้วก็มีครุฑอีกหนึ่งเหรียญนะครับสี่เหรียญนะครับครุฑสภาพผ่านการใช้งานนะครับ นี่นะครับ มีคราบนะครับไปทำความสะอาดเอาเองนะครับ สิบบาทตัวติดสี่เหรียญนะครับชุดนี้สี่เหรียญสามร้อยยี่สิบบาทนะครับเป็นตัวติดผลิตน้อยทั้งหมดเลยนะครับ สี่เหรียญสามร้อยยี่สิบบาทนะครับ แล้วมาดูเหรียญนี้นะครับเหรียญรายการสุดท้ายนะครับอันนี้ผมซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ เอฟ ซี ส่งมาขายนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ นี่ เป็นเหรียญยี่สิบบาทสามรอบนะครับเมื่อกี้มีเหรียญบาทสามรอบอยู่ในนี้ไปนะครับ เนี่ยอันนี้อันนี้เหรียญบาทสามรอบ นะครับอันนี้ยี่สิบบาทสามรอบนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ อ่านี่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับก่อนหน้านี้ราคาจะสูงอยู่แต่ว่าช่วงนี้ราคาไม่ค่อยสูงนะครับอันนี้ผมซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับ ก็เอามา เห็นราคาไม่สูงก็เลยซื้อมาเก็บไว้นะครับแล้วก็เผื่อว่าใครอยากจะแบ่งปันนะครับ เหรียญนี้นะครับ ยี่สิบบาทสามรอบราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทค่าส่งห้าสิบนะครับ อี เอ็ม เอส นี่นะครับตามรูปเลยนะครับ นานๆจะได้มาสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็ครั้งต่อไป ถ้าซื้อมาน่าจะราคาสูงกว่านี้เพราะว่า เดี๋ยวผมผมจะคัดสภาพให้มัน ให้มันวิ่งวิ่งสักหน่อยนะครับเดี๋ยวดูดูก่อนดูราคาก่อนนะครับว่าซื้อมาเท่าไหร่แล้วก็มาขายได้เท่าไหร่นะครับก็ธรรมดานะครับซื้อมาก็ต้องขายบวกมีกำไรนะครับอันนี้ซื้อมาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ห้าร้อยซื้อมาห้าร้อยห้าสิบนะครับอันนี้ก็มาขายหกร้อยห้าสิบนะครับเผื่อใครสนใจนะครับ มีหนึ่งเหรียญนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับ มาทักทายกันนะครับ คลิปไม่น่าจะเกินเจ็ดนาทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ รอติดตามคลิปต่อไปครับ มีเหรียญอะไรจะมาแบ่งปันอีกนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ